สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการป้องป่วยพบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราก็พบกันเป็นประจำจันทร์อังคารพุธ ศุกร์ตั้งแต่ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองโมง จันทร์อังคารพุธศุกร์เที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองโมงก็ก็รอบ รอบทบทวนตีห้าถึงหกโมงเช้านะครับเราก็จะเจอกันเป็นอย่างนี้ครับประจำประจำนะ ก็วันนี้ก็ มาสายนิดหน่อยก็เลยเปิดเพลงให้ฟัง คือเพลงนี้เป็นเพลงเพื่อแผ่นดินนะครับผมจัดอยู่ ครึ่งชั่วโมง ก็ฟังสักห้าหกเพลง ก็จะมีวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สี่โมงครึ่งถึงห้าโมง วันเสาร์ห้าโมงครึ่งถึงหกโมง นะครับ เสร็จแล้วก็รอบทวนก็ ตอนหกโมงเช้าวันเสาร์ หกโมงถึงหกโมงครึ่งวันอาทิตย์ก็หกโมงหกโมงครึ่ง เสร็จแล้วจันทร์อังคารนะครับจันทร์อังคารเรามีเวลาสี่ ช่วง สี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งเอ้ยสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่ม จันทร์อังคาร ก็ฟังได้สบายๆนะครับ ก็ทีนี้ก็มาเล่าให้กันฟังว่า เวลาทำอะไรเนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าประเทศไทยเรียกว่า กำลังดีๆอยู่นะประเทศไทยเนี่ย แต่ถ้าดูตามดวงก็มีอุปสรรคติดขัดนิดหน่อยนิดหน่อยละ ตอนนี้ค้าค้าขาย ก็ไม่ค่อยดีส่งออกก็ไม่ค่อยดี เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี เสร็จแล้วเราก็จะมีดีอะไรครับ ตอนนี้ท่องเที่ยวเราดีมาก ท่องเที่ยวดีมากก็เลยไงครับขอประทานโทษนะครับผมวิ่งมาร้อนเหงื่อเต็มเลย ก็ กำลังจะดีวันดีคืนเลยท่องเที่ยวก็มีโรคนี้ครับ โรค MERS M E R S ขอประทานโทษครับ MERS M E R S นะ ก็เป็นโรคที่ อะไรล่ะ เป็น M ก็ Mid Middle East Middle แปลว่า East ก็โลก ประเทศ ตะวันออกกลาง แล้วก็ตัว R respiratory ก็คือการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจก็ปอดแหละ ก็ซินโดรมแปลว่าอาการโรค เข้ามาเป็นตัวย่อเป็นเมอร์สแต่จริงๆนะครับ พอบอกเป็นโรคเมื่อไหร่ หมอเขาจะบอกว่าเป็นโค โควีคือโคโรนาไวรัส พี่น้องเขาอะครับ ซา ก็โคโรนาไวรัส ความจริงอิสุกุอิสัย เจ้า งูสวัสด์ก็อย่างนี้ครับครอบครัวโคโรนาทั้งนั้นแหละนะเป็นไวรัสที่ ที่อะไรล่ะ ที่ต้องแก้ไข แก้ไขช่วยเหลือกัน นะ พอมาอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็วันดีคืนดี ที่ประเทศไทย ก็มีคนไข้มาจากอะไรล่ะโอมานโอมานเขาเขามาประเทศไทยด้วย เขาคิดจะมารักษาโรคหัวใจของเขา เขาก็มา มาโอมานเขายังไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าเชื่อไหม ประเทศไทยเนี่ย โรงโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยครับ เขารวมยอด ยอดวิชา ของหมออยู่ที่เนี่ย คือลงมาเนี่ยโอมานเนี่ยนะครับยังไม่มีอาการเลยนะแต่หมอเขาดูเนี่ยเขาเอาเข้า ห้องพิเศษดูดูพิเศษ แล้วก็ไม่ผิดด้วย ผลจากการตรวจปรากฏว่า คนเนี้ยเป็นโรค มาเมอร์สคือโคโรนาไวรัสจริงๆก็ทำให้เกิด การดูแลพิเศษ ญาติที่มาด้วยก็ต้องดูแลพิเศษ มิตรสหายที่นั่งเครื่องบินลำนั้นก็ต้องดูแลพิเศษดูหมดนะครับมีคนบ้านผมคนบุรีรัมย์ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ นั่งติดเขาเลย เนี่ย ตอนนี้ก็เลยได้รับการดูแลพิเศษ อาทิตย์หนึ่งละไม่มีไข้ไม่มีอะไรก็ดูดี แต่ว่าถามว่ากลับบ้านได้ยังยัง สิบสี่วันอ่ะ สิบสี่วัน ไม่มีไข้ไม่มีหวัดแล้วค่อยกลับบ้าน เพราะอะไร ถ้าเกิดนะมันหลบหลบอยู่นะมันยังไม่แสดงอาการใช่ไหม มันไปแสดงอาการวันที่สิบอย่างเงี้ยแล้วไปเดินแถวไหนเดี๋ยวก็ได้กักได้กักคนทั้งอำเภอหรอกใช่ไหมเขาก็ปลอดภัยไว้ก่อนที่นี่คือประเทศไทยครับ แล้วก็ประเทศไทยก็ทำอย่างเงี้ยได้เสมอเสมอ นะ เราคาเป็นโรคซาเขาเป็นหวัดนกเนี่ย โอ้โหใครๆยกย่องประเทศไทยหมด ว่าเราควบคุมได้ดี ก็ให้รู้ว่าการสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ย เป็นเรื่องที่ประมาทไม่ได้เลย นี่คือไม่อย่ามาประมาทเราเราเก่ง เราเป็นฮับของโรงพยาบาลในโลกนี้แหละ นะ ก็ ไม่ต้องกังวลครับ <coughs> เอาอยู่แน่นอนโดยเฉพาะที่ผมไว้ใจผมไม่ได้ไว้ใจ อะไรนะที่ผมยกย่องผมยกยกย่อง โรงพยาบาลบำราศนราดูร เรา ตั้งแต่ เราสร้างมาเพื่อจะดูแลพวกนี้ครับ เกิดโรคระบาดเมื่อไหร่ โรงโรงพยาบาลบำราศนราดูรเนี่ยสามารถเก็บเก็บคนไข้ได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดไม่เคยผิดหวังคราวนี้ก็เป็นอย่างนี้อีก นะครับ ตกลงในประเทศไทยไม่ต้องตกใจ สำหรับพวกเราที่จะไปเที่ยวไหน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 ไม่ต้องตกใจ แต่ผมตกใจคนที่ <laughs> จะไปเที่ยวเกาหลีโอ้ในโลกนี้ประเทศมีเยอะแยะเกาหลีไว้อีกสักสองสามเดือนเข้าไปครับ ตอนนี้หาประเทศอื่นนะอยากจะเที่ยวไปเถอะ จริงๆก็เที่ยวประเทศไทยก่อนเนี่ยยอดเยี่ยม ใช่ไหมอาหารการกินยอดทุกอย่างยอดหมด ก็เที่ยวประเทศไทยไว้ก่อนใช่ไหม จะไปไหนๆก็ไม่ต้องไอ้นั่นกันไม่ใช่อะไรหรอก ตอนนี้ เครื่องบินเนี่ยนะเลยเวลาเราไปเครื่องบินเครื่องบินที่มันโด่งดังในโลกเดี๋ยวนี้ที่ชนะเครื่องบินของเราการบินไทย ชนะสิงคโปร์แอร์ไลน์นะไหม ก็เป็นเครื่องบินของที่ผ่านซาอุ ไม่ไม่ใช่ผ่านตะวันออกกลางทั้งสาม สามสายเนาะ ของบาเลน ของควาต้าแอร์ควาต้าอะไรนั่นน่ะ นะ แล้วก็อะไรอีกอีกอันหนึ่งสามอันที่ดัง บริการดีราคาไม่แพง เสียอย่างเดียว เขาต้องไปพัก พักเครื่อง ที่ตะวันออกกลาง ตอนนี้ผู้คนเห็นนี่ชักไม่เอา ชักจะบินข้าม ไม่พัก ก็ผมว่าก็ดีนะ <laughs> ก็ไม่น่าหรอกไม่ไม่น่าหรอก คือผมเคยไปพักตรงนั้นนะครับ โอ้เขาให้พักเกือบสามชั่วโมงแล้วเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปใน สรรพสินค้าใน ในสนามบินเขาโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่ามีทองเทิงให้ดูเยอะแยะหมด แต่ตอนนี้มันไม่น่าสนใจเพราะอะไร เพราะว่าเราก็จะปนเปไปกับทัวร์ทั้งหลายโดยเฉพาะ คนตะวันออกกลาง ซึ่งเราก็ไม่รู้เลย ว่าเขาควบคุมโรคยังไงดูแลยังไงเนาะ แล้วก็ เขาไม่ใช่แบบคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นแค่เป็นหวัดเขาก็เอาหน้ากากมาปิดหน้าเขาละ เพื่อจะกันเวลาไอจามไม่ให้ หวัดเวิร์ดที่เขาเป็นอยู่ไปติดคนอื่นนะ ตอนเขาปิดปากปิดจมูกนี่ไม่ใช่เขากลัว ติดจากข้างนอกนะเขากลัวจากตัวเขาไปอยู่ไปคนอื่นเขาก็ปิดปากปิดจมูกเรียบร้อยดี ไหม เอาละ เราก็ พูดผมพูดเป็นในนัยยะเลยนะเที่ยวก็เที่ยวได้ครับนั่งเครื่องบินไปไหนก็ได้แต่ว่า <coughs> ถ้าแวะพัก ตะวันออกกลางก็ เลือกสายการบินใหม่ที่ไม่ต้องพักดีกว่าอีกสักสองสามเดือนแล้วค่อยว่ากันใหม่ นะมีก็มีคนถามว่า เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเป็นโรค โคโรนาไวรัส เราไปรู้ไปทำไมเราไม่ได้ไปเที่ยว ใช่ไหมเราไม่ได้ไปเขตที่มันมีเชื้อ เขาบอกว่านะรู้ไว้หน่อยก็ดีรู้ไว้หน่อยก็เขาบอกแล้วไงมันเป็นหวัด มันอาการอันเดียวกับหวัดเลยครับ ทุกอย่าง แต่ว่า มันเป็นหวัดที่ทำลายเนื้อเยื่อปอดนะ ใช่ไหมพอเป็นไปสักสิบ สิบวัน มันก็เริ่มกินเนื้อเยื่อปอดก็เกิดการอักเสบที่ปอดเกิดปอดบวมเกิดปอดบวมอาการปอดบวมก็มาแล้วครับ หายใจไม่เต็มปอดก็มีหอบ นะ พอมีหอบขึ้นมาก็มีไข้ ไข้กินยาลดไข้ก็ไม่ลง ทีนี้ครับ มันก็แสดงอาการไวรัสเลยบางทีมันลงไปที่ลำไส้ก็มีการท้องเสียเป็นมูก นะ ทีนี้ เหงื่อเงอสารคัดหลั่งของคนที่เป็นโรคก็จะติดต่อคนอื่นได้หมด นะเราดูแลเราก็ ห่วงนะ เอามือไปแตะหน้าผากคนไข้หน่อยนะ เราก็เอาเชื้อเข้ามาจากเหงื่อละ แล้วเราก็ เปื้อนมือเราก็ไปแคะไอ้ขยี้ตาไปแคะขี้มูกอะไรอย่างนี้ครับมันก็เข้าแหละครับ อันเนี้ยกระทรวงสาธารณสุขถึงบอกว่าล้างล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆเพราะว่าเราไม่รู้เลยจะไป ไปจับติดเชื้อมาจากไหนใช่ไหม อันนี้พูดถึงสมัยก่อนนะพูดถึงไข้หวัดนก ทีนี้มาตรงนี้เขาก็ยังเอาอยู่ก็กินร้อนช้อนกลางล้างมือ ก็ดีครับวิธีเนี้ย มันก็จะไม่เป็นหรอก แต่ที่ไม่เป็นจริงๆเลยก็คืออย่าไปในที่ที่มันมีไงมีเชื้อ ตอนนี้ที่ไหน ที่ พูดเกาหลีแหมโอ้ยก็ไม่ให้ความเป็นธรรมกับเกาหลีนะ มันมีเมืองเมืองเดียวแหละตอนเนี้ยที่มันมีปัญหา เขตเมืองอื่นเกาหลีไม่มีแต่ทีนี้ถ้าท่านจะไปเกาหลีท่านก็ไปดูแล้วกันไอ้เมืองนี้มันท่านไปหรือเปล่า ใช่ไหม แต่แล้วในตะวันออกกลางที่ห่วงกันนักหนาก็ อันนี้ พี่น้องเราที่อยู่ทางใต้ก็ถามมาก็เพราะว่า ญาติผู้ใหญ่ใจไปฮัจญ์ ไปฮัจญ์ก็เอาบุญบารมีเนาะถ้าแบบชาวพุทธก็เรียกว่าไปทำบุญคงจะไม่เป็นอะไรหรอก <coughs> ถ้ามันไม่ถ้ามันมีไม่เคยมีการระบาดที่ฮัจญ์คนเป็นล้านล้านนะอยู่ในนั้นนะ นะครับ เสร็จแล้วไปฮัจญ์คราวนี้รัฐบาลไทยก็ดูแลดีนะครับก่อนจะไปเนี่ย เขาก็จะฉีดวัคซีน ไข้การหลังแอ่นให้ท่านก็คือโรค โรคติดเชื้อทางสมองอะนะ แล้วก็ โรคหวัด ฉีดวัคซีนป้องกันหวัด ที่ในซาอุมีเยอะๆก็แปลว่าท่านได้วัคซีนสองตัวเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งท่านไม่เป็นการหลังแอ่นแน่ สอง ท่านไม่เป็นหวัด ที่ พวก ชาวตะวันออกกลางชอบเป็น <coughs> มันจะดียังไงครับ ดีตรงนี้หลังจากกลับจากฮัจญ์มาแล้วอ่ะ ท่านมาถึงประเทศไทย ถ้ามันถึงประเทศไทย เขาก็ต้องสันนิษฐานว่าท่านจะต้องไม่เป็นหวัดแน่เพราะก่อนไปท่านฉีดฉีดวัคซีนกัน หวัดไว้แล้ว แต่ท่านยังมีอาการคล้ายๆเป็นหวัดเนี่ยครับ เขาก็น่าจะเอาท่านไปกักบริเวณไว้ เพราะว่าท่านอาจจะเป็น อาการ โคโรนาไวรัสคือเมอร์ส ใช่ไหมครับ ก็ต้องดูแลท่านเพราะว่าอย่างเงี้ยดูแลท่านสักอาทิตย์หนึ่งอะนะ อาการที่บอกว่าเป็นหวัดถ้ามันเป็นโคโรนาไวรัสท่านก็จะมีเลย มีอาการหนาวสั่นอะไรต่ออะไรทีนี้ ท่านก็จะได้รับการดูแลอย่างดีจากคณะแพทย์เพราะอะไร หนึ่ง เมิร์สไม่มียารักษา รักษาตามอาการ ถ้าท่านหอบหอบก็แปลว่าปอดทำงานไม่เต็มที่มีน้ำในปอดทำให้ออกซิเจนไม่พอ เขาก็ให้ เครื่องช่วยหายใจคือเพิ่มออกซิเจนให้ จะทำให้ท่านไม่หอบท่านก็จะดูดีขึ้น ในขณะเดียวกัน ก็ดูแลไข้ดูอะไรอะไรต่ออะไรแล้วก็ เสมหงเสมหะก็ต้องคอยดูเพื่อ เพื่อโรค นะฮะ คือโรคที่มันฉวยโอกาสมันมามันอันที่ท่านเป็นไวรัสใช่ไหมภูมิต้านทานก็ลดลง ท่านอาจจะติดเชื้อแบคทีเรียเพิ่มเข้ามา พอติดแบคทีเรียเมื่อไหร่เนี่ย ท่านก็จะมีเสมหะสีเหลืองสีเขียวเลยแหละ ตรงนี้หมอก็จะ ให้ ปฏิชีวนะอย่างแรงๆให้กับท่าน ใช่ไหม เพื่อไม่ให้ ท่านเกิดเสียชีวิตปอดบวมเนื่องจากแบคทีเรียวิเสียชื่อแย่ ใช่ไหม เขาก็ดูแลท่านอย่างนี้ครับ มาถ้าท่านได้รับการดูแลในประเทศไทย โดยเฉพาะ ถ้าท่านดูในดูใน โรงพยาบาลบำราศนราดูรเนี่ยโอกาสจะเสียชีวิตน้อยมาก น้อยมาก หนึ่ง คณะแพทย์ชำนาญมากสอง ที่นี่ครับ เขา ศึกษาเรื่องโรคระบาดเรียกว่าจะอย่างเดียวเลยแหละเพราะฉะนั้นจะโอ้โห ไม่ต้องกลัวเลยครับ ยอดเยี่ยม นะ อ่ะ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วโทรศัพท์คุยกันครับ ครับท่านผู้ชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการของเราก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองโมงของ